เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2568 เวลา 15 นาฬิกาที่บริเวณหน้าเวทีวันไหลงานโคตรเปียกลำลูกกาตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์ปี 2568 โดยมีนายกิติเดช ลานทองหรือนายกแสนนายกเทศมนตรีตำบลลำลูกกาและผู้บริหารเทศบาลพร้อมด้วยพันตำรวจโทอิทธิกรสง่ากรสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรลำลูกกานายรุจกรบุนนาคตัวแทนผู้จัดงานโคตรเปียกสงกรานต์ร่วมต้อนรับโดยภายในกิจกรรมช่วงแรกในวันนี้ได้มีการแห่นกแห่ปลานำไปปล่อยที่บริเวณหน้าอำเภอลำลูกกาการแสดงอังกะลุงย้อนยุคการประกวดรำวงย้อนยุคเป็นการอนุรักษ์และการละเล่นพื้นบ้านของไทยโบราณซึ่งผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศจะได้รับรางวัลจากนายกิติเดชลานทองหรือนายกแสนนอกจากนี้ยังมีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในพื้นที่และการเจริญพุทธมนต์ให้ศีลให้พรแก่ประชาชนที่มาร่วมงานจากพระคุณเจ้าทั้ง 12 รูปและในเวลา 17 นาฬิกาพบความยิ่งใหญ่กับคอนเสิร์ตของศิลปินลำไยไหทองคำ โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้กล่าวว่า ขอขอบคุณผู้จัดกิจกรรมและผู้ร่วมงานตนเองอยากขอฝากถึงคณะผู้จัดงานและพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานโคตรเปียกลำลูกกาในวันนี้ว่าอยากให้ช่วยกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไว้อย่าสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนโดยรวมแต่ตนเองเชื่อมั่นในตัวนายกแสนหรือนายกิติเดชลานทองนายกเทศมนตรีตำบลลำลูกกาว่าได้คัดเลือกคณะผู้จัดงานมาเป็นอย่างดีและจะไม่เกิดเรื่องดังเช่นสถานที่อื่นๆรวมถึงสงกรานต์ปีนี้ขอให้ประชาชนระวังในเรื่องการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ให้หาทางป้องกันหรือเมื่อรู้สึกว่าไอเจ็บคอให้กินยาพักผ่อนและพบแพทย์ทันที ในเทศกาลปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในสิ่งปรารถนาและสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้า ไปฟังเสียงพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างในช่วงหนึ่ง
นะเมื่อวันซืนนี้จัดงานสงกรานต์จะจัด5 วัน นะครับแต่การจัดแบบที่ไม่มีหลักการเลย ไม่มีการเตรียมพร้อมไม่มีการประสานงาน นะทำให้พอจัดงานขึ้นนะครับแล้วก็ในตอนกลางคืนที่สะพานแดงก็มีการทะเลาะวิวาทกัน นะครับไม่มีการวางแผนการรักษาความปลอดภัยแล้วทำให้ที่สุดมันก็น่าสลดใจว่ามีวัยรุ่นนะครับมาถึงทะเลาะวิวาทกันในงานแล้วก็มีแทงกันมีนักศึกษาเสียชีวิต1 คน ครับซึ่งเรื่องนี้ขอให้เป็นบทเรียนที่มันเกิดที่นั่นที่เดียวเมื่อวานนี้ผมก็ได้รีบเข้าไปครับก็เชิญท่านปลัดมาบอกปลัดทำไมคุณเป็นคนจัดงานทำไมคุณไม่เตรียมความปลอดภัยให้เรียบร้อย นะครับทำไมไม่ประสานตำรวจให้เรียบร้อย แล้วผมก็บอกว่ารีบให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้เร็วที่สุดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นงานแทงกันตายเนี่ยมันเกิดจากอะไร นะครับวัยรุ่นก็มาแล้วเขม่นกันที่มีการถีบรถนะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปแทงกันนะครับแล้ววันนี้ผมก็บอกว่าเมื่อวานที่ผมเข้าไปผมก็บอกว่าวันนี้ ต้องจับให้ได้ นะครับไม่งั้นเดี๋ยวพี่น้องโยนว่ามันมาเกิดเหตุกันอีกแต่โชคดีว่าที่นี่ท่านนายกแสนท่านเป็นนายกอยู่เลือกแต่เฉพาะทีมงาน
ด้านนายกิตติเดช ลานทอง หรือนายกแสน นายกเทศมนตรีตำบลลำลูกกาได้ร่วมทำพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และมอบผ้าไหมเป็นการแสดงความเคารพ พร้อมกล่าวว่าตนเองขอขอบคุณทั้งคณะผู้จัดงาน ผู้บริหารเทศบาล และประชาชนทุกท่านที่ช่วยกันสร้างสีสันให้ชาวลำลูกกาในปีนี้ และช่วยกันดูแลสถานที่เป็นอย่างดี ไม่มีเหตุการณ์สร้างความรุนแรง ความลำบากใจให้ผู้จัดงาน อย่างไรก็ตาม ตนเองก็ได้หมดวาระลงแล้ว ตนเองหวังว่าหากมีผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกคนใหม่ จะช่วยสร้างช่วยจัดกิจกรรม สนับสนุนประเพณีไทย ให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลลำลูกกาต่อไป ไปฟังเสียงนายกแสน
งานนี้เกิดขึ้นได้นะครับต้องขอชมคณะผู้บริหาร ท่านปลัดพี่น้องข้าราชการท่านรองปลัดพนักงานทุกคนเลยนะครับต้องขอชม นะครับท่านอดีตสมาชิกสภาเทศบาลนะครับที่ช่วยการสนับสนุนให้ วันไหลลำลูกกาได้เกิดขึ้นในครั้งนี้ แต่ผมขาดพี่ๆสมาชิกสภาวันนั้น วันนี้คงไม่มีงานวันไหลลำลูกกาแน่นอน นะครับผมในนามตัวแทน เทศบาลตำบลลำลูกกา ต้องขอบคุณพ่อจ๋าแม่จ๋าด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนทีมงานผมมาตลอดเทศบาลทั้ง 12 ท่าน ที่อนุมัติโครงการวันไหลลำลูกกาที่อนุมัติโครงการ สืบสานประเพณีวันสงกรานต์ นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นทำไมผมถึงพูดคำว่าอบอุ่น เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องมากันอย่างคับคั่งหนาตา เมื่อวานผมดีใจ กับท่านผอ.วุ้น ดีใจกับท่านปลัดวัชรพล ที่งานไหลลำลูกกาวันแรกพี่น้องมาเที่ยวอุโมงค์ ของเทศบาลตำบลลำลูกกามาอย่างล้นหลามมาดูวันไหล เราไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน ผมจัดขึ้นเป็นครั้งแรก ก็จะทำให้พ่อแม่พี่น้อง ใครมาเป็นนายกต่อจากผม ก็ขอความกรุณาจัดวันไหลให้กับชาวลำลูกกาต่อไปผมจะอยู่แค่เป็นนายก16 ปีเองนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ